เฮ้ยกระตุกแบบนี้ ออกเร็วหน่อยดีเฮ้ย ยังไงแล้วกดเล่นมือก็ทองเฉยเลยสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันนะฮะแล้วก็สำหรับในวันนี้เราจะมาเปิดกาชาตัวละคร Kokomi แล้วก็ตัวละคร Wanderer หรือว่าละมุดนั่นเองฮะซึ่งวันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่ามีคนมาให้เปิดฮะค่อนข้างเยอะมากมีคิวทั้งบ้านเนี่ยเรียกว่าเป็น10คิวเลยด้วยกันฮะมีทั้งเปิด Kokomi เปิดอาวุธด้วยแล้วก็เปิดทางด้านของ Wanderer หรือว่าละมุดด้วยเรียกได้ว่ารอบนี้ฮะดูกันยาวๆเปิดกันมันๆทองกันรัวๆเลยฮะเราจะมาดูกันว่ารอบนี้เทพกาชาจะมอบโชคจะมือทองหรือเปล่าหรือว่าจะมือเทามือดำกันแน่ฮะเหมือนเดิมเลยไม่ให้การเสียเวลาผมพาไปดูกันที่คิวแรกกันเลยดีกว่านะฮะ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะฮะก็รบกวนขอฝากสปอนเซอร์ร้านรับเติมเกมร้าน Easy Card ไว้ด้วยนะฮะที่จะเติมเกม Genshin ให้กับเพื่อนๆฮะได้ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนฮะไม่ว่าเติมผ่าน ID Password หรือว่าเติมผ่าน UID ฮะราคาแพ็คก็ตามภาพได้ขึ้นให้ตรงนี้เลยนะเพื่อนๆสามารถเลือกเติมได้ตามสะดวกเลยฮะที่สำคัญฮะทางร้านเนี่ยได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายฮะปลอดภัยไม่โดนรีฟันอย่างแน่นอนฮะลิงก์ก็อยู่ทางใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนั่นเองนะฮะ ผมว่าคิวแรกเนี่ยเราเปิดสวยๆ10 โลก็พอละ จริง เห็นไหม วอร์ม <laughs> วอร์ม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 ไม่ก่อนวอร์มไม่ก่อน ฟารุซัน1นะซีเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าได้มาแล้วเดี๋ยวเอาไปเล่นคู่กันละมุดแล้วกันเนาะ มา เตะ ลึกว่ะ ทีเนี้ยอยู่ที่ว่าเราจะสู้ไหม คนมันจะมา1โลเขาก็มา76เฮ้ยค้างแบบนี้ บอกเลย ค้างแบบนี้คือมามันโหลดละมุดไงมันโหลดละมุดถ้าคนมันใช่อ่ะ กดอีกหนึ่งเขาก็ใช่ เป็นไง หาฟารุซัน4ตัวเป็นไปได้ไหมอ่ะเรามาลองดูฮะฟารุซัน4ตัวกับละมุด ไปอีก10โล เท่าไหร่แล้ววะ เท่าไหร่แล้ววะ50แล้วปะเนี่ย เฮ้ยหรือมันเป็นไปไม่ได้กับ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มาหรือเปล่ามาแล้วตัวนึง อะไรก็เกิดขึ้นได้อันนี้50ละมุดยังเงียบอยู่แต่เราก็หวังฟารุซันแหละ ขออีกตัวหนึ่งได้ไหม yes เริ่มมาแล้วว่ะเริ่มมาแล้วว่ะเริ่มเข้าแล้วว่ะสองตัว ยังไง ยังไง มาแล้วมือทอง3ตัวติดมาแล้วว่ะอีกตัวหนึ่งเลยจบไป ทุกคนยังจำคำพูดนี้ได้ไหมตัวสุดท้ายยากเสมอฮะเห็นแสงสีส้มด้านหลังไหมมันคือแสงสีทอง ที่กำลังจะออกมายังไงเล่า ไป นั่นแหละ และออกเป็น นั่นไง คุ้ม10 โลคุ้มแล้วเว้ย ออกตัวนี้มาตัวแรก10 โลก็คุ้มแล้วเจ็บแต่จบ
Oh, hell no!
แล้วยังไง มันออกคู่กันเลย โอ้โห โอ้โห ที่จริงกดทีละโลก็ได้แต่ว่ากด10ไปแล้วไงมันเป็นม่วงอะไรก็ไม่รู้ และเรียบร้อยครับผม ผมจะได้โชว์พลังของมือทอง
故郷のつながりはもうこの刀のみでござる。
อัญเชิญ น้องโกโก้มิย่า ออกมา บอไม่ก่อน <coughs> มีโลสะสมเท่าไหร่ไม่น่ามีมั้งคิดว่าไม่น่ามีโลสะสมเลย อย่างเฟยยังไม่เต็มด้วยนะฮะ10 โลแรกเดี๋ยวขอแอบดูนี้นิดนึง อ๋อไม่มีเลยไม่มีเลยเป็นสัญญาณบอกเลยว่าสีดานี้โคตรเกลือเลยฮะ เฮ้ยกระตุกแบบนี้ ยังไงเล่า กระตุกแบบนี้30 ไป 40 โลเท่านั้นครับผมเทพกาชาสำแดงพลังอีกแล้วโอ้โห ไม่ โอ้ออกเร็วตะหลุดโอ้ my god โอ้ my god ออกเร็วตะหลุดว่ะ เอ้ยมาเร็วแต่มาหลุดเว้ย มายังไงเนี่ยเต้าชิง ไม่มีเบิ้ล ไม่มีเบิ้ลไม่มีอะไรทั้งนั้น เอาแค่เอาโคมิออกคือจบเลยอันนี้ไม่ยากผมว่าเอาขาจุ่มน้ำ10 โลก็ออกฮะ จริงเนี่ยเราเอาขาจุ่มน้ำเดินไปเดินมาเดี๋ยวปลาก็ออก เนี่ย ปลาออกเลยอันนี้ นี่ <laughs> เหนียวจะได้เห็นไหมเนี่ยโคโคมิวันเนี้ย เหนียวจัง <laughs> อะไรวะ10 โล 20ออกเร็วหน่อยดีเฮ้ยมาแล้วยังไง ยังไงแล้วมีสะสมกี่โลไม่รู้แต่อยู่ๆกดได้เล่นมือก็ทองเฉยเลย และกดได้เล่นมือก็ทองเฉยเลยครับผม ยังไง โอ้โหขำขำ มันดันทองอะดิโอ้โหมือมันดันทองอะดิ โอ้โหไม่ทันได้หลุดแล้วครับ แป๊ะโป๊ะปะโป๊ะปะเข้าเลย20โล Kokomi เหรอเนี่ย เรียบร้อยมือทองแบบตะโกน ผมจะพิสูจน์ว่า มันใช้งานได้จริงไหมบ่อน้ำพุแห่งอิสรภาพ เปิดไปเหอะเดี๋ยวปลาก็ผุดขึ้นมาเองดู กดไปเหอะเดี๋ยวปลามันก็ออกมาเอง บ่อน้ำพุเนี่ยของจริงผมบอกเลย10โล อ่ะ40หรือเปล่าวะใช่ไหม
手元に葉があるのなら。
น่าจะ 40ละมั้ง40 30 40ละมั้งนับหลงหลงลืมลืมว่ะ เฮ้ย ชักเริ่ม เดี๋ยว40แล้ว เอ๊ะเป็นบาบาร่าดีกว่าไอดอล เต้นสักทีหนึ่ง
準備できたかな？
นี่เต้นแบบบัฟไปสักทีหนึ่ง ยังไง เต้นบัฟไปทีหนึ่งยาวยังไงแล้ว50-60 โลเท่านั้นแล้วบาบาร่าเต้นบัฟไปทีนึงก็เกิดเลยฮะปลาก็เกิดเลย เรียกว่าเติมเรียบร้อยเติมของ พูดไม่เบิ้ลแต่ว่าหวังนะเมื่อกี้หวังนะ ไม่รู้มีการันตีไหมเอ้ยไม่มีการันตีดิเมื่อกี้บอกแล้วไม่มีการันตีกดจนกว่าจะได้ โอ้ถ้าเกิดหลุดเลทมันอาจจะไม่พอนะ ค่อนข้างหยาบนะอันนี้อ๋อมี40อ่ะ30 40สู้สู้สู้ผมว่าผมหวังละมุดออกให้ตรงเลทก่อนดีกว่า ผมว่าผมเอาละมุดให้ได้ก่อนแล้วกัน มีโรซาเลียไหมเห็นบ้างเอาโรซาเลียเต็มไปแล้วฮะ ต่อไป50แล้วว่า ผมว่า ละมุดอาจจะ แบบ ต่อไวต่อต้าน ไวต่อต้านนาฮิดะ ต้องให้เสมียนเป็นคนไปจับมา เข้าสู่ไวต่อต้านกันหรือ50นี่ไง ของเสมียนไปจับแล้วก็มาเลย มาเลยมาเลยไม่ชอบงั้นเหรอต้องให้เสมียนไปจับมา และ ไอ้
Oh, hell no!
yes ยังไงแล้วมือมันทองจริงๆมันหยุดไม่อยู่แล้วว่ะ มันแหมแค่เปลี่ยนนิดนึงอะไรอะไรก็ดีขึ้น แค่เราเปลี่ยน อะไรอะไรก็ดีขึ้น ว่าและละมุด กลัวนาฮิดะไงไว้ต่อต้านต้องให้เสมียนไปจับมา ชนะขาดว่ะเทพกระชาชนะขาดนะวันนี้เราอยู่กับบ่อปลาผมว่า 50 โลอะ50 โลก็พอแล้วมั้ง เออ50 โลก็พอละ แค่50 โลก็พอละ วอร์มไปก่อนวอร์มไปก่อน โลซาเลียทำไมโลซาเลียมันออกบ่อยนะว่า ID คนอื่นนะ ID คนอยากได้ไม่ออก หอกฟาโวมาคู่กันเลยฮะเอาไปเล่นด้วยกันได้ แต่เต็มไปแล้ว40ผมให้50อะ เฮ้ย40ก็พอ40ก็พอแล้วครับผม เทพกาชายังไม่ยอมแพ้ บ่อปลาก็คือบ่อปลาเทพกาชาได้ตื่นขึ้น40โลเท่านั้น ตื่นขึ้น Kokomi โกโก้มิย่า โอ้โหย้ายเหรอ yes บ่อนี้ไม่เคยหลุดครับผมบ่อปลา บ่อนี้ Kokomi 3-4 ตัวเข้าทุกเม็ด ผมบอกแล้วมันคือบ่อปลา ยังไง โอ้โหตัวแรกครับผม มือเทาคืออะไรอะเทพกาชาไม่เคยรู้จักคำว่ามือเทานะ ชีวิตนี้เปิดแต่ทองออกอย่างเดียว มาแล้ว โอเควันนั้นก็จบแล้วฮะสำหรับไฮไลท์การเปิดกาชาทั้งหมดในคลิปนี้ฮะเรียกได้ว่ารอบนี้ผมมองว่าค่อนข้างมือทองพอสมควรเลยฮะเรียกได้ว่าเปิดแทบจะไม่หลุดเลยวันนี้มีเพียงแค่ ID เดียวเท่านั้นที่หลุด rate เนาะก็เรียกได้ว่าต้องขอแสดงความเสียใจด้วยแต่ว่าหลุดก็จริงแต่ว่าเป็นการหลุดที่โลค่อนข้างต่ำฮะแค่30กว่าโลเท่านั้นฮะแล้วก็มีบาง ID ที่เปิดไม่ออกอะไรด้วยเนาะคร่าวๆก็เป็นประมาณนี้ภาพรวมฮะค่อนข้างโชคดีมากๆเลย Kokomi เนี่ยเรียกได้ว่าเข้าทุกเม็ดฮะเจอบ่อปลาที่มอนแซกเข้าไปใครจะลองเอาสูตรเปิดตามก็ลองไปใช้กันได้ฮะได้ไม่ได้ยังไงมาบอกด้วยกันแล้วกันเนาะคร่าวๆเป็นประมาณนี้สำหรับใครฮะที่หาข้อมูลตัวละคร Kokomi กับ Wanderer เนี่ยผมทำคลิปไปแล้วเป็นคลิปแบบอัปเดตด้วยล่าสุดเลยนะ patch ปัจจุบันใครหาแนวทางอยู่ก็สามารถไปดูก็ได้ฮะเดี๋ยวแปะให้ทางด้านคอมเมนต์ปักหมุดในคลิปนี้นั่นเองเนาะคร่าวๆฮะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ
この世に
แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทางช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย
純粋な自由なんてないのさ。風さえいつか止む時が来る。